มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Fans niyai ของเรานะคะ ตอนนี้ก็เป็นนะคะพี่หานตอนที่สามร้อยเจ็ดแล้วนั่นเองนะคะ เป็นตอนที่เก้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อได้เลยนะคะ หานเซินนำศพของชายปริศนาลงมาในเมือง นอกจากนั้นเขายังค้นหาที่เหมาะๆแล้วปลูกต้นโลหิตมังกรกับต้นสนไว้ข้างในนี้เช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าเขามีหยดน้ำเหลืออยู่ไม่มาก ดังนั้นเขาจึงใช้แค่พอที่จะทำให้ต้นไม้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ สำหรับอาหารหานเซินก็มีเพียงแค่ปูกับผลไม้แห้ง ถ้าเขาต้องการจะเพิ่มความแข็งแกร่ง เขาก็ต้องออกไปหาข้างนอก แต่ต้นไม้ที่อยู่บริเวณรอบๆนั้น ไม่มีผลไม้ออกมา และบริเวณพื้นที่แถบนี้ก็ไม่มี monster อยู่เลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก หลังจากตรวจสอบอย่างละเอียด และครุ่นคิดอยู่นานนั้น ฮันเซนก็ได้ข้อสรุปออกมาว่าเมืองนั้นสามารถเคลื่อนที่ เขาสังเกตทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่ต่างไปจากเดิม บางครั้งก็อยู่ลึกเข้าไปในป่า บางครั้งก็อยู่ใกล้ชายเขตป่า ในขณะที่การเคลื่อนไหวของมันดูเหมือนจะเป็นแบบสุ่ม เขาเชื่อว่ามันต้องมีเหตุผลบางอย่างว่าทำไมเมืองถึงเคลื่อนไหวแบบนั้น แต่ในตอนนี้เขายังคิดไม่ออก ในตอนที่เขามาถึงที่นี่ครั้งแรก ต้นไม้ยักษ์และเมืองอยู่บริเวณใกล้ๆกับชายแดนของป่าขวากหนาม แต่หลังจากผ่านไปหนึ่งวัน พวกเขาก็ได้ถูกเคลื่อนย้ายไปที่อื่นแล้ว หลายวันต่อมาหลังจากพยายามคิดและสืบหาความจริง หานเซินก็พบว่ามันเคลื่อนที่ไปรอบๆในช่วงเวลากลางคืนเสมอ ถ้าพวกเขาต้องการจะออกไปล่าหรือสำรวจป่าขวากหนาม พวกเขาก็ต้องแน่ใจว่าจะกลับมาก่อนหน้านั้น ไม่เช่นนั้นแล้วพวกเขาก็จะไม่รู้ว่าเมืองไปอยู่ที่ไหนแล้ว หานเซินยังคงฝึกซ้อมและเก็บรวบรวมสปิริตจีโนพอยต์อยู่เป็นประจำ ในระหว่างนั้นเขาก็จะออกไปข้างนอกเพื่อดูว่าเมืองเคลื่อนไปอยู่ในตำแหน่งที่อาจจะออกไปล่าได้หรือไม่ด้วย ในที่สุดหานเซินก็เข้าใจเหตุผลว่าทำไมไม่มี monster เข้ามาใกล้เมืองเลย เขาเชื่อว่ามันเป็นเพราะกองโครงกระดูกที่อยู่ข้างใต้พื้นดิน เขาเคยเห็น monster ออกห่างจากกระดูกมาก่อน ดังนั้นเขาจึงเชื่อว่าการที่ไม่มี monster อยู่ใกล้ๆเป็นเพราะว่าตัวตนของโครงกระดูก ถึงจะต้องเดินทางออกไปไกลหน่อยเพื่อหา monster แต่อย่างน้อยถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเขาก็จะอยู่ได้อย่างปลอดภัย วันนี้เมืองเคลื่อนที่ไปอยู่ขอบๆของป่าขวากหนาม เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น หานเซินก็ออกไปข้างนอกพร้อมกับชุยหลานซี ทั้งคู่ออกไปล่าแมลงเหล็กได้สองสามตัว นอกจากนั้นแล้วหานเซินยังหาพืชจีโนที่อยู่ในป่าได้ด้วย เขาสามารถเก็บรวบรวมหยดน้ำได้สิบกว่าหยดหลังจากที่ดูดซับพลังชีวิตของมัน แม้การล่าจะได้ผลดีกว่าที่เคย แต่พวกเขาก็ไม่กล้าออกไปไกลจากเมืองมาก พวกเขาแค่ต้องการเก็บรวบรวมอาหารให้สามารถอยู่อย่างสงบได้สักระยะหนึ่ง ทุกๆ สี่ห้า วัน เมืองจะเคลื่อนย้ายไปที่ขอบของป่า ซึ่งพวกเขาจะสามารถล่าได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องกังวลอะไรมาก นี่หมายความว่าพวกเขาไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารไปอีกสักระยะ ด้วยกิจวัตรประจำวันของพวกเขาทำให้หานเซินได้รับ Geno Point ระดับสามัญและโบราณเพิ่มมาพอสมควร หานเซินพยายามหาทางที่จะควบคุมการเคลื่อนไหวของเมือง แต่ภายนอก Spirit Base นั้น เขาไม่สามารถอยู่ในโหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดได้นาน ถึงเขาจะลองอยู่หลายวิธี แต่เขาก็ไม่สามารถเคลื่อนเมืองตามที่เขาต้องการได้ แต่อย่างไรก็ตามหานเซินใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเก็บรวบรวมสปิริต Geno Point ใน Spirit Base สปิริตระดับทหารรับใช้ อัศวิน ขุนนางและราชวงศ์ ต่างก็มอบ Geno Point ของพวกเขาให้หานเซิน ด้วยเหตุนี้ทำให้สปิริต Geno Point ของหานเซินเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ที่หานเซินฆ่าราชันอสูรอัศนีสามครั้งติดต่อกัน สปิริตราชวงศ์หลายตนเมื่อเห็นเขาก็ยินดีมอบ Geno Point ของพวกเขาให้เช่นกัน สปิริตบางตนที่เป็นพวกของราชันอสูรอัศนี พยายามที่จะออกห่างจากหานเซิน ซึ่งพวกเขาไม่ยอมให้ Geno Point กับหานเซิน และสำหรับคนพวกนี้ หานเซินไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้ เนื่องจากอันดับของหานเซินสูงกว่าพวกเขา โชคดีที่สปิริตส่วนใหญ่ยินดีมอบสปิริต Geno Point ให้กับเขาฟรีๆ ทำให้หานเซินเก็บ Geno Point ของสปิริตระดับทหารรับใช้และอัศวินจนเต็มแล้ว ส่วนระดับขุนนางและระดับราชวงศ์ก็ไม่ได้ถูกทิ้งห่างไปมากเช่นกัน แต่สิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้ก็คือ Geno Point ของสปิริตราชันจำนวนมาก ดังนั้นตอนนี้หานเซินต้องเลือกว่าจะรับ Geno Point ไหนบ้าง นอกจากสปิริตตนนั้นจะเป็นธาตุหายากแล้ว ช่วงนี้เขาก็จะปฏิเสธสปิริตหลายๆตนที่เข้ามา หานเซินสังเกตว่าช่วงนี้มีสปิริตราชวงศ์มาท้าเขามากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าพวกเขาจะอ่อนแอ แต่พวกเขาก็พยายามเต็มที่ที่จะสู้กับหานเซิน ในระยะไกลออกไปนั้นมีเกาะหลายเกาะเรียงแถวกันอยู่ และหนึ่งในเกาะพวกนั้นมีสปิริตหลายตนยืนอยู่ด้วยกัน สปิริตอื่นๆทั้งหมดดูเหมือนจะพยายามหลีกเลี่ยงเกาะกลุ่มนี้ บนเกาะนั้นมีสปิริตชายสองตน และสปิริตสาวสองตน พวกเขาทั้งหมดอยู่ในอันดับที่ติดหนึ่งในสิบของ Spirit Base ขั้นที่หนึ่งแห่งนี้นั่นเอง หนึ่งในสปิริตพวกนั้นมีผู้หญิงหูแมวที่ใบหน้าดูเหมือนจะยิ้มอยู่ตลอดเวลา ร่างกายของเธอสวยงามและเย้ายวนยากที่จะห้ามใจ เธอเป็นสปิริตที่เป็นที่รู้จักกันดี สปิริตหลายๆคนคงจำเธอได้ เธอคืออันดับสองใน Spirit Base ที่หนึ่งแห่งนี้ ซึ่งชื่อของเธอก็คือ ราชินีสวรรค์ ชื่อของสปิริตอีกสามตนก็คือ ราชาแห่งสัจธรรม ราชาแห่งรุ่งอรุณ และราชินีดอกไม้ เดอะคิงน่ะแข็งแกร่งเกินไป สปิริตระดับราชวงศ์พวกนั้นน่ะไม่มีโอกาสทำอะไรเขาได้เลย ดูเหมือนว่าความพยายามของพวกเราที่จะเก็บข้อมูลของเขานั้นเปล่าประโยชน์ จากที่ข้าดูจุดเด่นของเขาน่าจะเป็นพละกำลัง แต่นั่นอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด ราชาแห่งสัจธรรมพูด ราชาแห่งรุ่งอรุณตอบ เขาสามารถฆ่าราชาอสูรอัศนีได้ด้วยหมัดเดียว ความแข็งแกร่งของเขามันไม่ธรรมดาเลย ราชินีดอกไม้หัวเราะขึ้นมาแล้วก็พูด <laughs> ถ้าเขาพึ่งเพียงแค่พละกำลังอย่างเดียว งั้นการจะเอาชนะเขาได้ก็คงไม่ได้ยากเท่าไหร่ ทำไมสัจธรรมไม่ลองไปสู้กับเขาดูล่ะ เจ้าน่ะน่าจะบดขยี้เดอะคิงได้นะ ใช่ข้าก็เชื่อว่าสัจธรรมสามารถเอาชนะเจ้าคนอวดดีนั้นได้ง่ายๆ ราชาแห่งรุ่งอรุณพูด หลังจากนั้นเขาก็พูดต่อ และพวกเราเนี่ยควรจะหยุดเรียกเขาว่าเดอะคิงได้แล้ว แต่เราดันเคยชินกับการเรียกเขาด้วยชื่อนั้นไปซะแล้วนะสิ ราชินีดอกไม้หัวเราะ ราชาแห่งสัจธรรมมองราชินีสวรรค์และพูด แล้วเจ้าล่ะคิดยังไง ราชินีสวรรค์ยิ้มออกมาและพูด เจ้าจะลองดูก็ได้ แสงสีขาวที่ปล่อยออกมาจากตัวเดอะคิงเนี่ย ข้าคิดว่ากระจกแห่งความจริงสามารถสะท้อนพลังนั้นได้ แต่ถึงแบบนั้นเขาก็คงไม่ได้มีพลังแค่นั้นอย่างแน่นอน ยังไงก็ต้องระวังตัวให้มาก ถ้างั้นข้าจะพยายามถึงจะไม่ชนะ อย่างน้อยๆข้าก็สามารถเห็นพลังที่เขามีอยู่ได้ก่อนใคร ราชาแห่งสัจธรรมยืดอกพูดอย่างสง่า อย่าพูดแบบนั้น ยังไงเจ้าก็ชนะ กระจกแห่งความจริงของเจ้านะสามารถยับยั้งเขาได้ พวกเราจะรอฉลองชัยชนะตอนที่เจ้ากลับมานะ ราชาแห่งรุ่งอรุณพูด ถ้างั้นข้าจะไปเดี๋ยวนี้ละ ราชาแห่งสัจธรรมกลับไปที่เกาะของเขาและเคลื่อนที่เข้าไปหาหานเซิน ว้าว นั่นมันราชาแห่งสัจธรรมนี่ เขาจะมาท้าเดอะคิงกันเนอะ โอ้ มีเรื่องสนุกสนุกให้พวกเราดูอีกแล้ว ข้าสงสัยจริงๆว่าทั้งสองคนนี้ใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน เดอะคิงน่ะแข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วล่ะ ราชานาสุนัสนีเนี่ย ซึ่งอยู่อันดับเจ็ดยังถูกจัดการโดยเดอะคิงเลย ครั้งนี้อีกฝ่ายแค่อันดับเก้าเองนะ แต่ราชาแห่งสัจธรรมมีพลังพิเศษ เขาสามารถสะท้อนการโจมตีของอีกฝ่ายได้ ดังนั้นเขาน่าจะสะท้อนหมัดของเดอะคิงกลับไปได้อยู่นะ ที่เจ้าพูดมามันก็มีเหตุผล เมื่อเห็นราชาแห่งสัจธรรมเคลื่อนเกาะเข้ามาหาฮันเซิน สปิริตทุกตนก็เริ่มที่จะพูดคุยกัน พวกเขาคุยกันอย่างเอาเป็นเอาตายว่าทั้งสองตนใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน ด้วยความเคารพต่อผู้ท้าชิง กลุ่มสปิริตที่รอคิวต่อสู้กับฮันเซินแยกตัวออก และก็เปิดทางให้ราชาแห่งสัจธรรมสามารถที่จะเข้ามาสู้ได้โดยไม่ต้องรอ ข้าคือราชาแห่งสัจธรรม ให้ข้าลองฝีมือกับท่านได้หรือไม่ จริงๆ ราชาแห่งสัจธรรมไม่จำเป็นต้องขออนุญาตก็ได้ เนื่องจากเขาอันดับต่ำกว่าสามารถโจมตีเกาะได้เลย แต่เขานั้นเป็นคนที่สุภาพและต้องการแนะนำตัวก่อนเพื่อให้เกียรติอีกฝ่าย
แน่นอน เราจะสู้กันก็ได้ เริ่มสู้ได้เลย
เมื่อหานเซินเห็นราชาแห่งสัจธรรมเข้ามา เขาก็รู้สึกยินดี เขาคิดในใจว่า
ในที่สุดก็มีคนเข้ามามอบสปิริตจีโนพอยต์ระดับราชันให้กับเราสักที
หนึ่งสปิริตจีโนพอยต์ระดับราชันนั้นทรงพลังกว่าสปิริตจีโนพอยต์ระดับอื่นๆมาก หนึ่งร้อยสปิริตจีโนระดับทหารรับใช้นั้นไม่สามารถเทียบกับหนึ่งจีโนพอยต์ระดับราชันได้เลย หลังจากที่ราชาแห่งสัจธรรมได้ยินคำตอบของหานเซิน เขาก็เชื่อมเกราะของเขาเข้ากับอีกฝ่าย หลังจากนั้นเขาก็พูด
ท่านกับข้าต่างก็เป็นสปิริตราชันเหมือนกัน มันคงไม่เหมาะนักที่เราจะสู้กันอย่างป่าเถื่อน เรามาลองต่อสู้กันอย่างสุภาพบุรุษเป็นยังไงล่ะ เจ้าหมายความว่ายังไงที่ว่าจะสู้กันแบบสุภาพบุรุษเนี่ย ข้าเป็นคนสุภาพอยู่แล้ว แค่ไม่ได้แสดงออกให้ใครเห็นก็แค่นั้นเอง
ฮันเซินขมวดคิ้วและมองไปที่ราชาแห่งสัจธรรม
ความหมายก็คือว่าพวกเราจะยืนอยู่กับที่ เมื่อข้าชกท่าน ท่านก็จะไม่สามารถป้องกันหรือหลบได้ หลังจากนั้นข้าก็จะยืนเฉยๆให้ท่านชกบ้าง เราทำแบบนี้กันไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีฝ่ายหนึ่งล้มลงไป เป็นยังไงล่ะ
ราชาแห่งสัจธรรมอธิบาย
เจ้าจะมาท้าข้าเล่นเกมวัดดวงหรือยังไง ทำไมเจ้าถึงเป็นคนเริ่มชกก่อนล่ะ
ฮันเซินถาม
ต้องขอโทษด้วย งั้นให้ท่านเริ่มก่อนได้เลยถ้าท่านต้องการ
ราชาแห่งสัจธรรมยิ้ม หานเซินประหลาดใจ การที่อีกฝ่ายเห็นด้วยอย่างรวดเร็วแบบนี้ เขาต้องซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้แน่ๆ การต่อสู้ที่เขาเสนอมานั้นมันส่งกลิ่นตุ่ๆออกมาตั้งแต่แรกแล้ว ดังนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอน แต่ราชาแห่งสัจธรรมดูไม่เหมือนกับคนชอบเล่นตุกติก เขาเกือบที่จะดูเหมือนมนุษย์ที่เป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่ง เขาค่อนข้างที่จะน่านับถือเลยทีเดียว ฮันเซินพูดอย่างไม่เกรงกลัว
ตกลง ข้าจะเป็นฝ่ายชกเจ้าก่อน เชิญท่านได้เลย
ราชาแห่งสัจธรรมยืนอยู่นิ่งๆ
<laughs> เขาติดกับเข้าแล้ว กระจกของราชาแห่งสัจธรรมน่ะสามารถสะท้อนความเสียหายที่เข้ามาใส่ผู้ใช้ได้ ยิ่งเขาชกแรงเท่าไรแล้วก็ เขาก็ต้องเจ็บเท่านั้น ถ้าเขาชกอีกฝ่ายออกไปเต็มแรงแล้วก็
ราชาแห่งรุ่งอรุณพูดด้วยความตื่นเต้น เขาเนี่ยได้ใจมากเกินไปเนี่ย หลังจากที่เอาชนะราชันอสูรอัศนีได้ เขาคงเชื่อว่าตัวเองนั้นไร้เทียมทาน ตอนนี้เนี่ยเขาจะถูกบดขยี้ด้วยความโอหังของตัวเขาเองละ ราชินีดอกไม้พูด สปิริตตนอื่นๆรู้ว่าราชาแห่งสัจธรรมนั้นมีพลังพิเศษอะไรบางอย่าง ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ ทุกคนมองไปที่หานเซินรอคอยให้เขาโจมตีออกมา ร่างกายของหานเซินเปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์ออกมา เหมือนกับครั้งก่อนๆ หมัดของเขาดูไม่จริงจัง เหมือนกับว่าทำเล่นๆเท่านั้น มันดูไร้ซึ่งพลัง แต่ราชาแห่งสัจธรรมไม่ได้ดูถูกหมัดนี้ เขามองดูแสงสีขาวที่พุ่งเข้ามา ในขณะที่ร่างกายของเขาส่องแสงสีเงินออกมา และเกิดเป็นชั้นป้องกันที่ดูคล้ายๆกระจกรอบๆตัวเขา ปูม หมัดของหานเซินปะทะเข้ากับกระจกเงิน
ว้าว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 พลังมากขนาดนั้น <laughs> เขาติดกับเข้าเต็มๆเลยล่ะ
ราชาแห่งรุ่งอรุณหัวเราะออกมาอย่างสะใจ แต่วินาทีต่อมาเขาก็ต้องอึ้ง ราชินีดอกไม้และราชินีสวรรค์ก็เช่นกัน เมื่อหมัดของหานเซินปะทะเข้ากับกระจก กระจกก็แตกเป็นเสี่ยงๆ หลังจากนั้นราชาแห่งสัจธรรมก็ตายไปด้วย แสงสีเงินที่หลงเหลือจากเศษชิ้นส่วนของราชาแห่งสัจธรรมเข้ามาในร่างกายของหานเซิน ทิง สปิริตจีโนพอยต์ธาตุว่างเปล่าระดับราชันบวกหนึ่ง อันดับไม่เปลี่ยนแปลง หานเซินประหลาดใจ เขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นมีธาตุว่างเปล่า เขาอยู่ที่นี่มาสักพักแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้จีโนพอยต์ธาตุนี้ หานเซินไม่คิดว่าราชาแห่งสัจธรรมจะยอมแพ้ง่ายๆ เขาคาดหวังที่จะได้รับจีโนพอยต์ธาตุว่างเปล่าอีกสักหน่อย แต่หลังจากที่เกิดขึ้นมาใหม่ ราชาแห่งสัจธรรมก็ไม่พูดอะไรสักคำ เขาถอนตัวออกไปแบบเงียบๆ จีโนพอยต์ของสปิริตราชันนั้นล้ำค่ามาก แถมยังเป็นธาตุที่หายากด้วย ยิ่งล้ำค่าเข้าไปใหญ่ ดังนั้นมันยากมากที่ราชาแห่งสัจธรรมจะหาจีโนพอยต์ธาตุว่างเปล่าเพิ่ม และตอนนี้หานเซินก็เอามันไปหนึ่งพอยต์อย่างง่ายดาย เขารู้สึกเหมือนเอาเงินไปทิ้งลงแม่น้ำ หลังจากที่หานเซินกลายเป็นราชาสปิริตขั้นสุดยอด เขาไม่มีพลังธาตุอะไรเป็นพิเศษ แต่พลังของเขาในร่างนี้ก็คือการลบล้างพลังของอีกฝ่าย ในตอนที่คังคกเหรียญใช้เหรียญเพื่อกำจัดการเคลื่อนไหวของเขาเอาไว้ พลังของมันก็ถูกลบล้างไปหลังจากที่โหมดราชันสปิริตขั้นสุดยอดของเขาทำงาน เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันก็เกิดขึ้นกับพลังของกระจกของราชาแห่งสัจธรรม โล่สะท้อนของเขาทำอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นหานเซินก็เลยเริ่มมั่นใจพลังของตัวเองมากยิ่งขึ้น ว่าพลังของเขานั้นก็คือการลบล้าง
อะไรกัน ราชาแห่งสัจธรรมใจเย็นอย่างน่าเหลือเชื่อ ข้าก็คิดว่าเขาจะมีพลังพิเศษอะไรที่สามารถจัดการอีกฝ่ายได้ในครั้งเดียว นี่มันเรื่องตลกอะไรกันเนี่ย
นี่มันน่าอายมากๆเลยนะ เหล่าสปิริตระดับล่างที่มองการต่อสู้ไม่ออกต่างก็คิดว่าราชาแห่งสัจธรรมนั้นอ่อนหัดมากๆ
ราชาแห่งสัจธรรมมีพลังพิเศษจริงๆ แต่เดอะคิงแข็งแกร่งเกินไปนะสิ เขาคงอ่านแผนราชาแห่งสัจธรรมออกและทำลายมัน ในดินแดนแห่งนี้มีราชาอยู่มากเลยนะ แต่ในหมู่ของพวกเขาเน่ะมีผู้ปกครองอยู่แค่หนึ่งเดียว <laughs> ข้าไม่เคยเห็นใครแข็งแกร่งขนาดนี้มาก่อน มันยอดเยี่ยมมาก แกร่งขนาดนี้ แค่คำว่าราชาคงไม่พอแล้วล่ะ แบบนี้ต้องจักรพรรดิแล้ว ข้ามั่นใจเลยว่าเดอะคิงจะต้องทำให้ God Sanctuary เขตสามน่ะสั่นสะเทือนอย่างแน่นอน ข้าจะบอกพวกเจ้าเอาไว้ สปิริตตนนี้น่ะถูกลิขิตให้เลื่อนขึ้นไปยัง God Sanctuary เขตสี่อย่างไม่ต้องสงสัยเลย นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าไร้เทียมทานน่ะ สปิริตราชันนั้นถูกบดขยี้เป็นผุยผงเมื่ออยู่ต่อหน้าเขา
แม้สปิริตระดับสูงขึ้นมาหน่อยจะเข้าใจสถานการณ์มากกว่า แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าเดอะคิงใช้พลังแบบไหนอยู่ดี พวกสปิริตคุยกันอยู่หลายเรื่อง ซึ่งเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเดอะคิง ในขณะที่เขาพูดกันนี้เอง ราชาแห่งรุ่งอรุณ ราชินีดอกไม้ และราชินีสวรรค์ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกจากขมวดคิ้ว
สัจธรรม เจ้าทำบ้าอะไร ทำไมกระจกของเจ้าถึงไม่สะท้อนการโจมตีของเขากลับไปล่ะ
เมื่อราชาแห่งสัจธรรมกลับมา ราชาแห่งรุ่งอรุณก็เข้าไปถามเขาทันที ราชาแห่งสัจธรรมส่ายหัวแล้วก็ตอบ
ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะ กระจกน่ะถูกทำลายในทันที ข้าไม่มีโอกาสได้ป้องกันเลยด้วยซ้ำ ถ้าเจ้าไม่รู้ว่าทำไมถึงได้แพ้ งั้นไม่ลองไปสู้อีกครั้งหนึ่งล่ะ
ราชาแห่งรุ่งอรุณแนะนำ ราชาแห่งสัจธรรมมองตาขวางแล้วก็พูด
เจ้าคิดว่าสปิริตจีโนพอยต์ระดับราชันของข้า มันหาได้ง่ายๆหรือยังไง ข้ายังไม่รู้เลยว่าจะหามันคืนได้เมื่อไหร่หรือไปหาที่ไหน ข้าไม่ได้โง่เหมือนกับราชันอสูรอัศนีนะ
ราชาแห่งรุ่งอรุณรู้ตัวว่าเขาอาจจะพูดเกินไป เขาก็เลยไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ราชินีสวรรค์มีท่าทางเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ จากที่ข้าเห็นมีความเป็นไปได้อยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือกระจกไม่ได้มีประสิทธิภาพอย่างที่พวกเราคิด อย่างที่สองเขาแกร่งเกินไป บางทีเขาอาจจะมีพลังมากเกินไปจนเกินขีดจำกัดที่กระจกจะต้านทานได้ก็ได้นะ เธออธิบาย
แต่ข้าคิดว่าเขาคงไม่ได้รับผลจากกระจก ไม่มีทางที่หมัดของเจ้านั่นจะทรงพลังขนาดนั้นได้
ราชาแห่งรุ่งอรุณพูด ถ้ากระจกไม่ได้มีประสิทธิภาพอย่างที่พวกเราคิด มันก็ถือเป็นข่าวร้ายเลยนะ แบบนี้ก็หมายความว่า ประทับดอกไม้ของราชินีดอกไม้ก็อาจจะไม่ได้ผลเช่นเดียวกันสินะ ราชินีสวรรค์พูด เมื่อราชินีดอกไม้ได้ยินสิ่งที่เธอพูด เธอก็พูดขัดขึ้นมาในทันที ประทับดอกไม้ของข้าน่ะต่างจากกระจกนั่น ถึงเขาจะสามารถทะลุผ่านกระจกได้ แต่เขาไม่มีทางเอาชนะดอกไม้ของข้าได้หรอก อ๋อ ยังไงก็ตาม ถ้าเจ้าจะท้าสู้กับเขา เจ้าก็ควรจะระวังตัวให้มาก มันยากที่จะหาสปิริตจีโนพอยต์ระดับราชันคืนได้ ด้วยความเร็วและพลังของเจ้าในตอนนี้เนี่ย ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะโจมตีถูกตัวเขาได้หรอกนะ ราชินีสวรรค์พูด ข้ามีความคิดดีๆแล้วล่ะ หลังจากนั้นราชินีดอกไม้ก็กลับไปที่เกาะของตัวเอง และเคลื่อนที่มันเข้าไปหาฮันเซน ราชินีสวรรค์พยายามที่จะห้ามเธอเอาไว้ แต่มันก็สายเกินไปแล้ว ราชินีดอกไม้พูดโดยไม่หันกลับมา ไว้ใจข้าได้เลย
ปล่อยให้นางไปเถอะ ไม่มีใครในระดับเดียวกันที่สามารถก้าวข้ามพลังของนางได้ ถ้านางมั่นใจว่าสามารถเอาชนะเขาได้แล้วก็ พวกเราก็ควรที่จะเชื่อมั่นในตัวนาง
ราชาแห่งรุ่งอรุณเชื่อว่าเธอสามารถเอาชนะเขาได้ ดังนั้นเขาตัดสินใจที่จะสนับสนุนเธอ ราชาแห่งรุ่งอรุณนั้นพยายามที่จะจีบราชินีดอกไม้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่เธอไม่เคยแสดงความสนใจในตัวของเขาเลย ความคิดเห็นของเขาเมื่อครู่ก็มาจากความปรารถนาที่จะให้เธอหันมาสนใจเขามากยิ่งขึ้น ราชินีสวรรค์ได้แต่มองดูราชินีดอกไม้ที่ไปถึงด้านหน้าของหานเซินเรียบร้อยแล้ว นั่นมันราชินีดอกไม้นี่ เธออยู่อันดับสี่ใน Spirit Base ข้าไม่ได้คาดคิดว่านางจะมาท้าเขาสู้นะ ตอนนี้ดูเหมือนสปิริตทุกตนจะรู้เกี่ยวกับเรื่อง The King หมดแล้ว เป็นหญิงสาวที่สวยจริงๆ ข้าสงสัยจริงๆว่า The King จะทุบตีผู้หญิงอย่างโหดเหี้ยม เหมือนกับที่เขาทำกับศัตรูคนอื่นๆไหมนะ
เออ แต่ข้าไม่คิดว่า The King จะสนใจเรื่องผู้หญิงหรอก
ราชินีดอกไม้ตอนนี้อยู่ตรงหน้าของฮันเซน เธอพูดออกมาด้วยท่าทางเกี้ยวพาราสี The King เจ้าสู้กับราชาแห่งสัจธรรมอย่างไม่ยุติธรรม เจ้าใช้ความได้เปรียบจากการที่ได้เป็นฝ่ายโจมตีก่อน ถ้าเราสู้กัน เจ้าจะว่าอะไรไหมถ้าข้าจะเป็นฝ่ายโจมตีก่อนน่ะ ฮันเซนมองเธอตาค้าง เธอเป็นสปิริตสาวตัวเล็ก และยังสวยงามมากด้วย แถมเธอยังส่งกลิ่นหอมเหมือนกับดอกไม้ออกมา เธอช่างเป็นสปิริตที่มีเสน่ห์จริงๆ
ถ้าอย่างนั้นข้าก็มีข้อเสนอที่ดีกว่า เจ้าสามารถชกข้าก่อนก็ได้สิบครั้ง เป็นยังไงล่ะ
ฮันเซนยิ้ม ช่างเป็นบุรุษจริงๆ ถ้างั้นก็ตกลง ข้าจะชกเจ้าก่อนสิบครั้ง ราชินีดอกไม้ยิ้มออกมาอย่างมีเลสไน สปิริตตนอื่นๆก็อึ้ง ถ้าเดอะคิงยอมให้เธอชกก่อนสิบครั้ง ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน แต่อยู่ๆมายืนให้สปิริตราชันชกก่อนสิบหมัดแบบนี้ เขาไม่น่าจะชนะได้
ข้าขอถามได้ไหม เจ้าจะทำยังไงถ้าเจ้าไม่ชนะหลังจากที่ได้ชกฟรีๆไปสิบครั้งแล้วเนี่ย
ฮันเซนยิ้มอีกครั้ง อย่างเจ้าแค่สิบหมัดของข้าคงไม่สะเทือนหรอก หลังจากโดนครบแล้วข้าจะให้เจ้าชกคืน ตกลงไหม ข้อเสนอของเธอดูเป็นข้อเสนอที่เอาเปรียบอีกฝ่ายมาก ฮันเซนพูด
ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้เจ้าชกได้สิบครั้ง ถ้าข้าตายก็สมควรแล้ว แต่ถ้าข้ายังมีชีวิตอยู่ก็เอาเป็นว่าหนึ่งหมัดเท่ากับจุมพิตหนึ่งครั้งแบบนี้เป็นยังไงล่ะ
หลังจากนั้นราชินีดอกไม้ก็หน้าแดง ผู้ชมที่ฟังการสนทนาอยู่ก็เริ่มที่จะส่งเสียงออกมาด้วยความตื่นเต้น
ไม่ ไม่นะ
ราชาแห่งรุ่งอรุณหน้าซีดขึ้นมาทันที เขาตะโกนออกมาสุดเสียงของเขา หานเซินรู้ว่ามีอะไรบางอย่างระหว่างพวกเขา โดยดูจากการที่เขาตามเธอมา ฮันเซนไม่ได้จะเกี้ยวพาราสีเธอ ความจริงแล้วสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือ การยั่วโมโหราชาแห่งรุ่งอรุณ เพื่อกระตุ้นให้เขายอมสู้ด้วย เนื่องจากถ้าเขาชนะราชินีดอกไม้แล้ว อันดับของเขาก็จะสูงกว่าราชาแห่งรุ่งอรุณ ซึ่งก็หมายความว่าฮันเซนจะไม่สามารถท้าเขาต่อสู้ได้ ราชินีดอกไม้กัดริมฝีปากของตัวเอง เธอสงบสติตัวเองได้หลังจากผ่านไปสักพัก หลังจากนั้นเธอก็พูด เจ้าน่ะเป็นถึงสปิริตระดับราชัน เจ้าไม่รู้สึกว่ามันน่าละอายไปหน่อยหรอ ที่เสนอความคิดเช่นนั้นออกมาน่ะ
ทุกๆคนต่างก็ชอบผู้หญิงสวยๆด้วยกันทั้งนั้น แม้จะเป็นราชาก็ไม่มีข้อยกเว้น ถ้าเจ้ายอมรับข้อเสนอหนึ่งจุมพิตต่อหนึ่งหมัด ข้าก็ยินดีที่จะให้เจ้าชกก่อนหนึ่งร้อยหมัด แน่นอนแม้เจ้าจะไม่ยอมรับข้อเสนอนี้ ข้าก็ยังคงยอมให้เจ้าชกได้ก่อนหนึ่งหมัดตามมารยาท
ฮันเซนพูดอย่างเย้ยหยัน ราชินีดอกไม้ตาเป็นประกายขึ้นมา จริงๆเหรอ ข้าสามารถชกเจ้าได้ก่อนหนึ่งร้อยหมัดนะ
ข้าทำอะไรได้หลายอย่าง สิ่งเดียวที่ข้าทำไม่ได้ก็คือการพูดโกหก ถ้าเจ้ายอมตกลงจริงๆแล้วก็ แน่นอนข้าจะให้เจ้าชกข้าได้ก่อนหนึ่งร้อยหมัด
ฮันเซนหันไปมองราชาแห่งรุ่งอรุณที่อยู่ใกล้ๆ เขามีเหงื่อไหลออกมาเยอะมาก เขาปรารถนาให้เธอปฏิเสธข้อตกลงนี้ ราชินีดอกไม้พูด งั้นก็ตกลง ถ้าข้าสามารถฆ่าเจ้าได้ในหนึ่งร้อยหมัด ก็ถือว่าข้าเป็นฝ่ายชนะนะ
ยุติธรรมดีได้เข้ามาเลย
หลังจากนั้นหานเซินก็ส่งคำเชิญท้าเธอต่อสู้ ทุกคนต่างก็ช็อกเมื่อได้ยินว่าหานเซินจะยอมให้เธอชกได้ก่อนหนึ่งร้อยหมัด พวกเขาทั้งคู่ต่างเป็นสปิริตราชาระดับหัวกะทิเหมือนกัน ดังนั้นมันน่าจะยากมากที่ราชาจะยืนอยู่ได้หลังจากที่รับหนึ่งร้อยหมัด ราชาแห่งรุ่งอรุณกังวลว่าหานเซินนั้นจะเอาเปรียบราชินีดอกไม้ แต่ตอนนี้เดอะคิงให้เธอชกได้ก่อนหนึ่งร้อยหมัด นี่ทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นมา
ถ้าเจอประทับดอกไม้ของราชินีดอกไม้เพียงครั้งเดียวแล้วก็ทำลายเจ้าได้แล้ว ช่างโง่เขลาอะไรเช่นนี้นะ
ราชาแห่งรุ่งอรุณคิด จบไปแล้วนั่นเองนะคะกับตอนนี้นะคะทุกคนค่ะก็เป็นตอนที่มันน่าดูนะคะ เพราะว่าโอ้ขนาดตัวท็อปนะของใน Spirit Base มาช่วยกันนะคะ ผลัดกันสู้นะคะ ยังสู้หานเซินไม่ได้เลย ยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าตาประทับดอกไม้ของราชินีดอกไม้เนี่ยจะสามารถที่จะเอาชนะนะหานเซินได้หรือเปล่า ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ที่มาช้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่ามิ้นเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ทุกคนแบบว่าปีนี้เป็นปีที่แบบ เป็นปีที่แย่มากจริงๆนะคะของมิ้นเพราะว่าโอ้แบบหลายเรื่องประเดประดังเข้ามามากมายนะคะ แล้วก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วยช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีเลย ก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับความล่าช้าเนาะยังไงเดี๋ยวยอด donate นะคะ มิ้นจังขอไปสรุปในคลิปหน้าเนาะแบบมีหลายยอดมากๆเลยนะคะ ที่ donate มาให้กันนะคะ ในระหว่างที่มิ้นรักษาตัวอยู่เนาะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ซึ่งในน้ำใจของแฟนคลับทุกๆท่านเลย ยังไงนะคะเดี๋ยวก็มิ้นไปสรุปยอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้มิ้นจังต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ